สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็เป็นมื้อของการเสี่ยงโชคเนาะพี่น้องเนาะ ก็ขอให้พี่น้องทุกคนให้มีโชคกันทุกคนเด้อพี่น้องเด้อ บ่รู้ว่างวดนี้มันสิเป็นจั่งใดเนาะ มันพลาดมางวดหนึ่งหนึ่งหั้น เขาให้มาสองล่าง สองล่างพี่น้อง สองล่างสองหยังล่ะพี่น้อง สองศูนย์ศูนย์สองเด้อ ว่านะป้าคิดว่ามันเป็นสองศูนย์ศูนย์สองกับสองศูนย์ห้าห้าศูนย์สองศูนย์ศูนย์สองนี่แหละ ป้าคิดว่าสามตัวเป็นหยังล่ะสองศูนย์ห้าบ่พี่น้อง ลองเบิ่งเด้อ ลองไปเสี่ยงโชคซื้อลอตเตอรี่เบิ่งซื้อไว้เบิ่ง ป้าก็บ่รู้ดอกว่ามันสิออกตัวใดเนาะ เอามาให้แนวทางพี่น้องซื่อๆดอก ป้าว่าป้าฝันว่าป้าเห็นวงกลมอยู่กลางหัวคน หัว หัวเป็นเดินอยู่น่ะพี่น้อง หัวก็ห้าเดะ ห้าศูนย์ศูนย์ห้าบ่ ลองเบิ่งเด้อ ว่าเลขมีศูนย์นำ เขาว่า เจ้าหนึ่งเขาบอกว่ามีห้า เจ้า โอ้ เจ้าหนึ่งเขาบอกว่ามีสอง เจ้าหนึ่งบอกว่ามีศูนย์ ลองเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ ลองเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภเบิ่งมื้อนี้ ซื้อหาซื้อลอตเตอรี่เบิ่ง เผื่อมีโอกาสเนาะ เผื่อเป็นโอกาสเป็นของเรา ทุกคนมันก็บ่มีผู้ใดรู้ได้เนาะพี่น้อง ป้าก็มาให้แนวทางของพี่น้อง เผื่อมันเข้าเผื่อมันถูกเนาะพี่น้องเนาะ ทุกๆคนก็อยากมีโชคคือกันล่ะเนาะพี่น้อง ป้าก็อยากมีโชคคือกัน อยากถูกนำเพิ่นคือกัน เพื่อได้เตะเชือกนำเพิ่น ลองเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ เขาว่ามีศูนย์ว่าซั้น มีศูนย์มีสองวะ ศูนย์สองสองศูนย์แล้วป้าสิซื้ออยู่ แต่ฝันว่าเห็นหัวเดินนี่ติ กลางหัวเดินนี่ เป็นวงกลมอยู่ หัวก็ห้าแล้ว แต่ว่ามันสิมีศูนย์บ่ว่าซั้นน่ะ เขาว่ามีศูนย์มีสอง บ่รู้ว่า เราก็การันตีบ่ได้เนาะ บน บนรึล่าง ลองเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อไปหาซื้อเบิ่งมันคงสิบ่อั้นติเลขตัวนี้ป้าทำก็ให้ทุกคนมีโชคมีลาภเด้อมื้อนี้ได้โชคได้ลาภถูกหวยรวยเบอร์กันซุคนป้าทำก็ฝากกดไลก์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามให้ป้านำแหน่เด้อค่ะเด้อขอบคุณพี่น้องหลายๆสวัสดีค่ะ